สามารถรับชมได้ทุกวัย
这一生我等得好长，从懵懂少年到孤独的王。这一世我爱得好伤，任你把剑插进我胸膛。我的战马飞踏，为你平天下。你的琴弦拨动，伴我笑天涯。愿为你舍江山，为你卸铠甲。愿牵你的手，陪你到青丝变白发。那孤傲的背影掩不住紧锁的眉，风向的疑问止不住风干的泪。不羁的岁月，诉不完思念如水。自问来世路，走不尽爱的轮回。赏满天落花，独你笑颜相随。
ท่านราชบุตรเขย
ทัพจิ้นหนีไปได้เท่าไหร่กัน
ทูลท่านราชบุตรเขยฉูเป่ยเจียนำกำลังฝ่าวงล้อมสี่ทิศทางเพียงแต่ มีทัพใหญ่หนุนอยู่ด้านหลัง เพลิงไฟลุกลามไม่ทันฝ่าวงล้อมหนีออกไปได้ ถูกเผาตายในค่ายทหารจิ้นไปได้เพียงครึ่งเดียว
ดี รีบไปที่ค่ายทหารจิ้นหากพบคนรอดชีวิตฆ่าให้หมด แล้วส่งกำลัง100,000ไล่ฆ่าผู้ที่หนีไปได้
ทราบ
อีกอย่างหนึ่ง ส่งสารไปวังหลวงทูลรายงานองค์หญิงทัพจิ้นถูกบีบให้ออกจากป่าทึบแล้วตอนนี้หนีตายกระเจิดกระเจิง
พะยะค่ะ
ไปได้
ย่า ย่า ย่า
จ้า จ้าจ้า
ย่า ย่า
จ้า จ้าจ้า
ตายหมดแล้วกลับได้ ไป
องค์หญิง นี่ก็ดึกมากแล้ว รีบพักผ่อนเถอะเพคะ รายงานการศึกคงมาถึงพรุ่งนี้
ยังไม่ได้รับรายงานข้าก็ไม่อาจวางใจได้
มีรายงาน ทูลองค์หญิงรายงานการศึกมาถึงแล้วพี่ว่า
รีบไปเอามาสิ
เพคะ องค์หญิง ท่านราชบุตรเขยชนะแล้วเหรอเพคะ
ราชบุตรเคยดำเนินการตามแผนเผาค่ายทหารจิ้นชูเป่ยเจียนำกำลังหลบหนีทัพจิ้นถูกเผาตายไปกว่าครึ่ง ราชบุตรเคยบอกว่าเที่ยงวันนี้ชูเป่ยเจียต้องแพ้แน่ๆ
ยินดีด้วยเพคะองค์หญิง
ดีจริงๆเลย เป็นอย่างที่ป่ายพิงถิงคาดการไว้ ราชบุตรเขยโจมตีทัพจิ้นดังคาด
จ้าจ้าจ้า
จูเป่ยเจียอยู่ข้างหน้า ตามไป
ทูลฝ่าบาทเสี่ยไทเว่ยมาถึงแล้วพะยะค่ะ
ถวายบังคมฝ่าบาท
ได้ข่าวการศึกไปหลันบ้างหรือยัง
ทูลฝ่าบาท เจิ้นปล่อยอ๋องออกศึกโดยพลการขุนนางราชสำนักต่างไม่พอใจบัดนี้สถานการณ์การศึกยังคงคับขันขอฝ่าบาททรงชี้แนะ ว่าควรส่งทัพหนุนไปช่วยหรือไม่พะยะค่ะ
สถานการณ์กำลังเปลี่ยน เจ้าดูปลานี่สิ ตัวเองกำลังจะติดกับก็ยังไม่รู้ รู้แต่เพียงว่ามีอาหารอยู่ตรงหน้า
องค์หญิงจวนราชบุตรเขยส่งข่าวมาเพคะไปพิงถิงทิ้งชุดเจ้าสาวไว้ตอนนี้นางหนีไปแล้ว
นางรักษาคำพูดจากไปโดยเร็ว แต่ว่าโจรราชบุตรเขยคุ้มกันแน่นหนาก็ไม่น่าจะหนีออกไปได้ง่ายเช่นนี้นี่ ทำไม ต้องจัวไม่ขัดขวางนางไว้เหรอ
อาจเป็นเพราะพวกนางย่องหนีไปตอนกลางคืนตรงโจก็ไม่พบเห็นเพคะคนอื่นๆก็ไม่มีอะไรผิดปกติ ตอนเช้าได้ยินคนในจวนบอกว่าตรงจัวไม่มีทีท่าผิดปกติ
หนีออกไปเงียบๆแบบนี้ก็ดีเหมือนกัน แต่เสียดายโชคชะตามักเล่นตลก หากข้าไม่ใช่องค์หญิงและนางไม่ใช่นาง บางทีข้ากับป่ายพิงถิงคนนี้อาจเป็นมิตรสหายที่ดีต่อกันได้
อ๋อ องค์หญิงนางทิ้งจดหมายไว้2 ฉบับองค์หญิงเชิญอ่าน
แย่แล้ว ราชบุตรเคยตกอยู่ในอันตรายก็ต้องรีบตามเขากลับมา ลูอีเตรียมรถม้าเร็วข้าต้องการม้าที่เร็วที่สุด
องค์หญิง
อย่าไม่รีบไปอีก
เพคะหม่อมฉันจะไปเดี๋ยวนี้ องค์หญิงเย่าเทียน ตอนที่ท่านเปิดจดหมายอ่าน พิงถิงคงจากไปแล้ว หลายวันมานี้องค์หญิงทรงให้การต้อนรับเป็นอย่างดี ข้าซาบซึ้งใจยิ่งนัก จดหมายสองฉบับนี้เตรียมไว้เพื่อองค์หญิงใช้ในเวลาจำเป็น วันก่อนพิงถิงทูลไปเพียงครึ่งเดียว หากท่านราชบุตรเขยบุกโจมตีจะเกิดได้สองสถานการณ์ หากทัพจิ้นไปทิศตะวันออกถอยทัพไปยังราชสำนัก ดังนั้นซื่อมาหงจะต้องส่งทัพหนุนมาช่วยหากบุกโจมตีระยะไกลจะทำให้เสียกำลังเปล่า ต้องบุกโจมตีเพียงครั้งเดียวศึกครั้งนี้องค์หญิงถึงจะชนะอย่างเบาใจ แต่ถ้าหากทัพจิ้น ไปทิศทางตะวันตก จะเต็มไปด้วยหุบเขา อาจถูกซุ่มโจมตี
เจ้า เจ้า หยุด พี่น้องทั้งหลายพวกเขาชักช้ามาก พวกเรา มอบของขวัญให้พวกเขาสักหน่อยก็แล้วกัน
ได้เลย
เลย
ขวัญแน่
เจ้า
จ้าจ้าจ้า จ้า
หยุด <laughs> ฉูเป่ยเจียจะคิดว่าข้าเป็นเด็ก3 ขวบหรือยังไงไปอีกทางเยอะ
หากไม่สามารถล้อมทัพจิ้นไว้ได้ก่อนเข้าหุบเขาแล้วก็ควรถอยกลับไปคุ้มกันเมืองทันที ขุดคลองและบ่อน้ำเพื่อสงครามยืดเยื้อ แต่ท่านราชบุตรเขยหวังสูงหากออกบุกโจมตีแล้วต้องไล่ล่าจนถึงที่สุด แต่ถ้าหากเป็นพิงถิง จะไม่แข่งความเร็วกับชูเป่ยเจียเด็ดขาด ศึกที่เมืองคานปู้ครั้งก่อน
ไป
พิงถิงเคยเห็นแล้วว่าชูเป่ยเจียรวดเร็วเพียงใด
ตายหมดแล้วกลับได้ไป
ดูยังไงว่าตาย หลงกล
นอนเล่นเนี่ย ลง โดนหลอก
นี่คือกลลวง
ตื่นเฮ้ยหลับจริงเลยเหรอตื่น หยุดก่อน
หยุดก่อน เฮ้ยอะไร
โอ้โห
แย่แล้ว ทัพจิ้นล้อมอยู่เต็มหุบเขาเลย ท่านราชบุตรเขยทัพจิ้นล้อมเราไว้หมดแล้ว เหมือนว่าพวกเขาเตรียมการมาก่อนหน้านี้ไม่ได้หนีตายมาสักนิดเลย พวกเราถูกหลอกแล้ว ท่านราชบุตรเขยตอนนี้ทำยังไงกันดี
ตกใจทำไม ฟังนะ เอาคนแคว้นจิ้นในกองทัพออกมาข้างหน้าให้หมด
ท่านราชบุตรเขยนิด
อย่าไม่รีบไปอีก
ทราบข้าน้อยรับบัญชา เจ้า
ฉูเป่ยเจีย ข้าอยู่นี่แล้ว เจ้าไม่ได้มาเพื่อสตรีหรอกเหรอ ทำไมต้องทำศึกใหญ่ขนาดนี้ด้วย ข้าว่าเจ้า จะทำให้พี่น้องของเจ้าต้องมาตายเปล่า ฉูเป่ยเจียหากเจ้าเป็นสุภาพบุรุษก็ปรากฏตัวออกมาสินี่คือความแค้นระหว่างเราสองคนเจ้าก็ออกมาสะสางด้วยตัวเองสิ
เหอเสีย ถือว่าเจ้าใจกล้าใช้ได้ที่กล้าท้าทายข้าเช่นนี้แต่สวรรค์ไม่เข้าข้างเจ้าเจ้าต้องแพ้แน่นอน ใจข้าไว้ชีวิตเจ้าเหรอก็ได้ เจ้าคืนฉายาของข้ามาก่อน มิฉะนั้น อย่าหาว่าข้าใจดำอำมหิตลงมือฆ่าเจ้า ให้แผ่นดินนองเลือด
แผ่นดินนองเลือด
ฆ่าให้สิ้นซาก
แผ่นดินนองเลือดฆ่าให้สิ้นซากแผ่นดินนองเลือดฆ่าให้สิ้นซาก
แผ่นดินนองเลือด
ฆ่าให้สิ้นซาก
แผ่นดินนองเลือด
ฆ่าให้สิ้นซาก หล่อไปทุก
ชายาเจิ้นเป่ยอ๋องเลยน่าขันจริงๆก่อนหน้านี้ปายพิงผิงคือสาวใช้ของข้าตอนนี้เป็นสนมของข้าแล้ว ไม่เกี่ยวข้องอะไรกับเจ้า อีกต่อไปแล้ว
อย่าพูดสีซัว
พูดไปเจ้าก็คงไม่เชื่อ กลยุทธ์ถล่มค่ายทหารจิ้นนั้น เป็นแผนของปายพิงถิงทั้งนั้นน่ะแหละ เป็นยังไง ตกใจใช่ไหม เจ้าย้ำนักย้ำหนาว่ามาที่นี่ก็เพื่อนาง สุดท้ายมันช่างน่าตลกสิ้นดี
เร็วไปเร็วไปไปไปเร็วไปเร็วเอาไปไปข้างในไปก่อนเร็ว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 ไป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 เดี๋ยวนิ่งนิ่งนิ่ง
ชูเป่ยเจีย แหกตาดูซะให้เต็มตา ทัพใหญ่ที่อยู่ข้างหลังข้านั้นเป็นผู้ลี้ภัยจากแคว้นจิ้นมากกว่าครึ่งหนึ่ง ซื่อมาหงไร้คุณธรรมชาวบ้านเกือบอดตาย ไม่มีข้าวปลาให้กินแต่พอมาอยู่ปลายหลัน กลับอยู่เย็นเป็นสุข ซื่อมาหงไม่เพียงไม่ขอบคุณพวกเรา กลับส่งทัพใหญ่มาโจมตีพวกเราอีก ได้ ข้าจะควักหัวใจพวกเจ้าให้สุนัขกิน เจ้ากล้าบุกมาเพื่อช่วยสตรีของเจ้า ก็ต้องข้ามศพพวกเขาไปก่อน แน่จริงก็เข้ามา
เจ้ามันช่างเลวสิ้นดี เจ้าวางแผนไว้ล่วงหน้าหรือเนี่ย วิกฤตหนอนไหมของต้าจิ้น เจ้านั่นแหละที่อยู่เบื้องหลัง
ถ้าใช่แล้วจะทำไม เจ้าออกศึกโดยพละการ ขัดต่อพระบัญชาฝ่าบาทของเจ้า ไม่นึกถึงบ้านเมือง อยากรบก็รบ ข้าพูดไม่ผิดหรอกจูไปเจียเอายังไงเล่า สู้หรือไม่สู้ว่ามาเลย
น่าเสียดายที่เจ้าต้องพ่ายแพ้ สู้ไม่สู้สู้ยังไงข้าตัดสินใจเอง คิดจะจับโจรต้องจับหัวหน้าก่อน ข้าจะเด็ดหัวเจ้าเป็นคนแรก ฮึบ ย่า
ย่า
ฮึบ
เย้
我隐藏着目光，待天下风起云涌时狂放。我自上一纸孤芳，可天涯何处有你的发香？天微亮遥远彼方，是烽火烧尽城市灿烂过往。你语言的沙场，有哀伤流淌在黄土之上。为战而战，为生而唱，为你抵挡。对月仰望，对天呐喊，对你疯狂。盔甲肩膀，荒凉悲壮，别忘记我模样。无我，无名，无常。从此随我的心事，从此断茫茫归途。别远小巷最深处，我回首来时路，何来繁华的嚣张？烈日当空心作响，我永不降服。为战而战，为生而唱，为你抵挡。对月仰望，对天呐喊，对你疯狂。盔甲肩膀，荒凉悲壮，别忘记我模样。无我，无名，无常，无我，无名，无常。